ในช่วงที่โควิดยังระบาดอยู่ เราจะต้องกินผลไม้ที่ทำให้ร่างกายเรา มีภูมิต้านทานมากขึ้น และสู้กับโควิด ผลไม้เหล่านั้นก็คือผลไม้ที่มี วิตามินซี ส่วนใหญ่วิตามินซีก็จะมีรสเปรี้ยว เช่นมะนาว มะม่วงดิบนะครับ แล้วก็มะขามป้อม มะขาม อีกพวกหนึ่งที่มีวิตามินซีอยู่เยอะ แต่ไม่ค่อยเปรี้ยว มีรสฝาดคือกล้วยน้ำว้า กล้วยที่ยังไม่หวานไม่สุกเกินไปนัก นอกจากนี้เรายังสามารถใช้อาหารที่มีรสเปรี้ยว เช่นมะขามแขก พวกนี้มีวิตามินซีทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราสามารถกินผลไม้ได้อยากให้กินผลไม้ ผลไม้หลายตัวที่ไม่เปรี้ยวแต่มีวิตามินซีอยู่เยอะๆ เช่น มะม่วงสุกก็มีเยอะ มะละกอก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นในการกิน ผลไม้เปรี้ยวๆเนี่ยมันช่วยอะไร คือตัววิตามินซีนี่เป็นโคเอนไซม์ ที่จะช่วยในการสร้างภูมิต้านทาน ร่วมกับสารตั้งต้นอีกหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือว่าในสารที่ ช่วยสร้างให้ร่างกายเราหนุ่มขึ้น ดีขึ้น นอกจากจะสู้โควิดแล้วยังทำให้ผิวพรรณเราผ่องใส สดชื่นนะฮะ นอกจากกินผลไม้เปล่าๆแล้วเรายังสามารถทำเป็นเครื่องดื่ม ง่ายๆเลยครับ แตงโม บีบมะนาวลงไป ปั่นแค่นี้ครับ ก็จะทำให้ตัวแตงโมก็มีซิตรูลินที่ทำให้เส้นเลือดขยายตัวทำให้ร่างกายเรานี่มีเลือดลมไหลเวียนดีขึ้น กับมะนาวก็ช่วยทำให้ ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วย แล้วก็ ต้านโควิดด้วยนะครับ เราจะต้องกินผลไม้เพราะเราอยู่บ้าน เราจะต้องกินผลไม้ที่ทำให้ร่างกายเราสู้กับโควิดได้ ผลไม้เหล่านั้นก็ได้แก่ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว แล้วก็มี ลักษณะที่ว่ามีสีออกเหลืองๆส้มๆนะฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้รสเปรี้ยววิตามินซีเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะฮะ เช่นอยู่ในพวกแครอทในพวก มะละกอ หรือในกล้วยสุกๆเป็นต้น ครับ ก็ขอให้พวกเรา สู้โควิดอยู่บ้านนะฮะ กินผลไม้กิน เครื่องดื่ม กินผลไม้ปั่นทำอาหารปั่นกินกัน โดยที่อย่าไปใส่น้ำแข็ง อย่าทำหวานนะฮะ เพราะหวานและเย็นเนี่ยจะทำให้ไวรัสแข็งแรงมาก ก็ขอให้พวกเราแคล้วคลาดปลอดภัยจากเชื้อโควิดกันทุกบ้านทุกคนเลย มาสู้โควิดโดยกิน ผลไม้รสเปรี้ยวรสฝาดกันนะครับ